นายสันติ กีระนันทน์รองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่า วัวหายล้อมคอกแต่คอกก็ยังไม่เคยถูกล้อม ตั้งแต่กลางวันเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2565 คนไทยก็เสียขวัญกับเหตุการณ์กราดยิงหนองบัวลำภูโลกทั้งโลกก็คงตระหนกกับเหตุการณ์ร้ายแรงครั้งนี้และคงไม่น้อยกว่าครั้งที่เกิดเทอร์มินอล 21 ที่โคราชและยิ่งกว่าอันเนื่องมาจากครั้งนี้ผู้รับเคราะห์เป็นเด็กน้อยผู้ไร้เดียงสา นักการเมืองเบอร์ใหญ่ๆก็เดินทางไปชุมนุมกันที่นั่นทันทีขณะที่ข้าราชการที่ต้องรับผิดชอบก็คงต้องไปปฏิบัติหน้าที่ของตนเป็นลักษณะไฟไหม้ฟางและในที่สุดก็คงจะมีคำพูดเชิงวัวหายล้อมคอกซึ่งก็เป็นมาโดยตลอดแต่คอกก็ยังไม่เคยถูกล้อมและวัวก็หายอยู่เรื่อยๆการปฏิรูปเรื่องต่างๆที่ถูกตีปี๊บว่าสำเร็จก็คงจะเห็นได้ว่ามีความสำเร็จเพียงใดโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับคนในเครื่องแบบ ปัญหาที่สะสมในประเทศไทยดูจะหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆโดยไม่เห็นว่ามีการแก้ไขอย่างเป็นระบบแต่อย่างใด ปัญหายาเสพติดโดยเฉพาะอย่างยิ่งยาเสพติดที่เกี่ยวข้องกับอำนาจในระบบและอำนาจนอกระบบยาเสพติดที่เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบยาเสพติดที่เกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจและการจัดหาและครอบครองอาวุธที่น่าสงสัยการบริหารความเสี่ยงของกำลังพลที่เป็นปัญหา หวังว่าบทเรียนความรุนแรงครั้งนี้และครั้งก่อนที่ยังไม่เห็นผู้เกี่ยวข้องจะมีมาตรการป้องกันและป้องปรามอะไรอย่างชัดเจนจะเป็นบทเรียนที่ทำให้เหตุการณ์สะเทือนขวัญรุนแรงอย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคต หวังว่าการทำหน้าที่ของคนที่มีอำนาจและผู้เกี่ยวข้องจะมีความสำคัญมากกว่าการแสวงหาอำนาจและผลประโยชน์ตลอดจนสำคัญมากกว่าความพยายามในการสืบทอดอำนาจ ขอไว้อาลัยและแสดงความเสียใจอย่างที่สุดต่อเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นครับ